วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หก ที่ข้าพเจ้านาย Anirut Ruangrung ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพุตโต คุเนหิทะละมาโนทานิปะ ปาละมีหิจะทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ ละตนัตตยังธัมมังจรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคโมคทังสักเก สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะระตะเต จันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวนะคหเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละถะละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะ ละวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอธรรมอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอธรรมอยัมพทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติระตนะ ปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะ วิสุทธิสารัง สังฆัง นะเมรัตนภูตะ สุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติระตนัง รัตนัตตะยะวะหัง สัมมาสโมสริตะ วัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายะยุตตะ คุณโยคะวะสัปปะวัตตัง อสุมิตยัมหิติตเถวะยถา ติทัน เท เอกังวินาตทิตะ เลสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิ จะ จิเลนจะ ปาตุภูตัง คัมภีระยานวิสยัง อติ ทุตถสัตถังวินยูหิ ปันทิ ตะเชเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิเจ กทัจจุปะลัพพนียัง เกสัญจิ สุทธุวิธิตัง คุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปสะตัง มนสิสุทธ ปสาทฐานัง ปุญญัตติ ปุญญัตถิกานะมะสมุตตะมะปุณ นะภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาละเหสุปรมังอภิปูชะเนยยัง นิพพานะ สัจฉิกิริยายุป นิสยัตถัง สัมมากิเลสมะละ โสธนะสิทธิยาจะ สาทูหิ อัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติระตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวัง คณะเนสุ นมัสสมานาปูเชมะจาปิสสะตัง สุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปาริจริยา สทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐะ สุกะเตนะ สุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะ สทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะสัมมวินะยัมหิปมานะภูโต โลกุตตลา ภิสมโย นิยโต สุโพชฌัง ตัสโสปนิสสะยะจายายะอยัมปิโหตุ วัตถุตะเยปริจิโต สุปสาทกาโล บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวะ พุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสา วินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตัง วิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะ นาทัจจะวินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโย ธัมโมทโชโยวิยะตัสสะ สัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง เนกานิโกธัมมทะรัสสะธาลีสาตาวะโห สันติกะโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัปปะทารังอุปสันตะทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยัง สันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวิรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายา จะวินาสเมนตุ บทที่เก้า บทสวดนโมการ อัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะ เตนิทะ นะโมมหาสังคัสสาปิ วิสุทธสีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตายา รัตถสะรัตนัตตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุ วัตถุตยะ นะโมโอกานะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมกาลัปปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวา นะโมกาลานุภาเวนะสัต สุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการลัสสะ เตเชนะวิธิ วิทิมหิ โหมิเตชวา